คุณสาวๆครับ ตอนนี้คุณลองดูสิครับว่าหน้าของคุณมีฝ้ากระจุดด่างดำหรือไม่ หลายๆคนนะครับ แค่มีฝ้าเล็กๆ ความกังวลค่อนข้างใหญ่มาก เพราะว่าทำให้เราเนี่ยไม่มีความมั่นใจที่จะสู้หน้าท้าลมร้อนหรือว่าไปเจอหน้าใครหลายๆคนใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ฮะ ถ้าเรารู้จักขั้นตอนในการดูแลรักษาฝ้า โค้ชเป็นเอกมั่นใจครับว่าคุณสาวๆทุกๆท่าน แล้วก็คุณสุภาพบุรุษด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุณจะกลับมามีหน้าที่ใสขึ้นไร้ฝ้าอย่างแน่นอน อันนี้การันตี confirm ครับ 4 ขั้นตอนเป็น 4 ขั้นตอนที่พลาดไม่ได้ ขั้นตอนที่ 1 คือในเรื่องของการทำให้การผลัดเซลล์ผิวกลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับโค้ชเป็นเอกแนะนำอย่างนี้ครับว่าสบู่ Nano Whitening Soap ครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ฮะบอกเลยว่าสบู่นี้นะครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวโดยเฉพาะ นอกจากเธอช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้ว เธอช่วยในเรื่องของการเคลียร์รูขุมขนด้วยครับ ด้วยสารสกัดที่เป็นสารสกัดระดับ premium grade ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากแมคคาเดเมียครับ ซึ่งน้ำมันชนิดนี้นะครับช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิวนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่มันเกินไป ไม่ตึงไม่แห้งจนเกินไปครับ อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นนางเอกในสบู่ก้อนนี้คือตัวกิกก้าวายครับ ตัวกิกก้าวายนี้คุณสมบัติของเธอคือช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิวหรือว่าเมลานินนั่นเอง อย่างที่บอกครับว่าวันนี้การที่ทุกคนเป็นฝ้าที่หน้านั้น เพราะว่าเมลานินมีมากกว่าปกติ ดังนั้นกิกก้าวายครับเธอจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดเม็ดสีผิว และช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวโดยองค์รวมให้หน้าของเราผิวสะอาดตั้งแต่ล้างหน้า เตรียมผิวเพื่อรักษาฝ้าและก็รักษาจนถึงขั้น DNA เลยทีเดียวครับ ต่อไปครับอย่างที่โค้ชเป็นเอกบอกครับว่าคุณผู้หญิงทุกท่านครับ เราจะต้องทำให้หน้าเรากลับมาแข็งแรงครั้งหนึ่งนอกจากเราดื่มน้ำให้มากๆแล้วนะครับ อย่างน้อยวันละ 2 ลิตรแล้ว เราจำเป็นจะต้องหาผลิตภัณฑ์ที่คอยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว ล็อกน้ำให้กับผิวของเรา แนะนำตัวนี้ครับนี่เลยครับ Bio Asta Serum ครับ ตัวนี้แน่นอนครับว่าสารสกัดสำคัญของเขาคือ Astaxanthin Astaxanthin นี้ให้ความชุ่มชื้นอย่างดีที่สุดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับวิตามิน E แล้ว เขาให้ผลลัพธ์ดีกว่าถึง 550 เท่าครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับวิตามิน C นะครับเขาต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าถึง 6,000 เท่า บอกเลยว่าตัว astaxanthin เป็นอีกหนึ่งสารสกัดที่เป็นนางเอกครับที่จะทำให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งและในตัว Asta Serum นะครับ นอกจากมี astaxanthin แล้ว ยังมี Pentavitin ครับ ตัว Pentavitin นี้คือสิ่งที่คอยดูดซับความชุ่มชื้นให้กับผิว หรือว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองครับ พอเขาดูดความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วทำให้ผิวของเราอุ้มน้ำครับ แล้วสิ่งสำคัญคือเขาสามารถล็อกน้ำให้กับผิวของเราได้ถึง 72 ชั่วโมง การล็อกน้ำให้กับผิวนี่คือการกำลังทำให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ แล้วมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ผมกำลังพาสาวๆทุกคนนะครับใช้ครีมบำรุงผิวเพื่อไปหยุดการทำงานของเมลาโนไซต์ไปหยุดหมายความว่าไงครับ ไปให้เขาทำงานเป็นปกติ อย่าขยันเกินไป เพราะว่าถ้าขยันเกินไปแล้วเนี่ยเขาจะผลิตเม็ดสีเมลานินมากกว่าปกตินั่นเอง ดังนั้นครับ นี่เลยครีมนี้ครับ Nano Moisturizer GP4G Cream หรือเรารู้จักกันในนามของครีมฝาเขียวหรือว่าราชินีหยุดฝ้านั่นเองครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในครีมตัวนี้ครับ เรามีสารสกัดที่เป็น Fresh Cell Fresh Cell คือเราไม่ได้ใช้ความร้อน เราใช้การสกัดเย็นครับ เพื่อสกัดสารสกัดแล้วก็รักษาคุณภาพของสารสกัดให้ครบ 100% ยังไม่พอครับ สารสกัดทั้งหมดนี้มีมากกว่า 50 ชนิดครับ ที่อยู่ในครีมกระปุกนี้ เขาจะมีหน้าที่ไปบำรุงผิวภายใน ซึ่งลงลึกถึงชั้นผิวไปคุยกับเมลาโนไซต์ครับ ไปหยุดการทำงานของเมลาโนไซต์และทำให้เมลาโนไซต์นั้นกลับมาทำงานเป็นปกตินั่นเองครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในครีมกระปุกนี้ครับคือ GP4G ครับ เธอจะมีหน้าที่ในการซ่อมเซลล์ผิวที่ถูกทำลายไป และสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กลับมาแทนที่ จึงทำให้ผิวของเราแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก เม็ดสีเมลานินของเราก็ผลิตน้อยลง ผิวของเราก็แข็งแรงมากขึ้น นั่นแหละหน้าของเราใสไร้ฝ้าอย่างแน่นอนครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนของการป้องกันฝ้าใหม่ไม่ให้เกิดขึ้น ป้องกันจากอะไรครับโค้ช ป้องกันจากแสงแดดรังสีต่างๆ ความร้อนต่างๆ หรือว่าแสงอาทิตย์ที่เรารู้จักกันนั่นแหละฮะ เราป้องกันไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เขามาเป็นปัจจัยในการกระตุ้นให้เม็ดสีผิวของเรามีมากกว่าปกติ ด้วยการใช้ LACHULE Nano Sunscreen Cream ครับ นี่ครับ Nano Sunscreen Cream GP4G ครับ สิ่งที่โค้ชเมเนกบอกเขาว่าวันนี้แดดบ้านเราค่อนข้างแรง การเลือกครีมกันแดด คุณจะต้องเลือกครีมกันแดดที่มีค่า SPF อย่างน้อยนะฮะ 50 PA บวกบวกบวก เพราะว่าจะได้ป้องกันทั้งรังสี UVA และรังสี UVB นั่นเองครับ แต่วันนี้ครับของลาชูเล่ของเราครับ sunscreen ของเราทาปุ๊บทำงานได้ปั๊บ เพราะสารสกัดสำคัญครับเขามีไทเทเนียมครับ ไทเทเนียมนี้ช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของเวลาเราโดนแสงปุ๊บนะครับเขาจะทำหน้าที่หักเหแสงฮะ โอ้โห เป็นไงล่ะ หักเหมาปุ๊บ หักเหปั๊บ มาปุ๊บ หักเหปั๊บ หน้าคุณไม่ดำไม่ burn อย่างแน่นอน นอกจากมีไทเทเนียมแล้วครับ ยังมี Tinosorb SM เป็นเสมือนฟิล์มบางๆ คอยเคลือบผิวของเราครับ เป็นฟิล์มเคลือบผิวเวลามีความร้อนเข้ามา เขาก็จะกระจายความร้อนบนใบหน้าของเรา ไม่ให้ความร้อนเป็นแบบ spot แบบเป็นจุดๆๆนะฮะก็คือกระจายความร้อนนะครับพอกระจายความร้อนแล้วยังไม่พอครับเขายังเป็นฟิล์มที่ช่วยในเรื่องของกันเหงื่อกันน้ำได้ดีพอสมควรดังนั้น การใช้ sunscreen ของลาชูเล่คุณไม่ต้องกังวลครับ ยิ่งเหงื่อออกยิ่งต้องแบบมั่นใจว่าครีมทำงานได้ดี นอกจากนี้สิ่งที่เรามีคือ เราต้องการป้องกันผิวไม่ให้ของเรามีความ burn หรือว่าความไหม้ความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือว่าจากรังสีต่างๆ ดังนั้นครับ เราจึงมี placenta ครับ ซึ่งเป็น placenta น้ำนมม้าที่จะคอยช่วยปลอบประโลมผิว วันนี้ใครที่ใช้ sunscreen ของลาชูเล่แล้วคุณจะรู้สึกเลยครับว่า เฮ้ยทำไมโดนแดดแล้วไม่รู้สึกว่าแสบผิวแสบหน้าจังเลย เพราะ placenta เขาทำงานครับ แต่วันนี้สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนวันนี้oh my god อยากจะหายจากการเป็นฝ้าไวขึ้น โค้ชแนะนำตัวนี้เลยครับ นี่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ฮะมาสต้องกรี๊ดครับ กรี๊ดกันทุกคนที่ใช้มาสครับ เขาชื่อว่า G Booster Mask ครับ เอาง่ายๆว่าใครที่ใจเร็วอยากหายฝ้าไวๆ อยากสลายฝ้าไวๆ การใช้มาสก์1แผ่นครับ เท่ากับว่าคุณนั้นได้ดูแลรักษาฝ้าที่อยู่บนใบหน้าคุณมาแล้ว 1 เดือน แล้วเพราะอะไรนะฮะ จะบอกว่าด้วยนวัตกรรม Pico เมื่อกี้นาโนเล็กแล้วนะฮะ ในมาสก์กล่องนี้ครับ มีนวัตกรรม Pico Technology ครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการเลียงโมเลกุล ให้ซึมลึกลงสู่ชั้นผิว DNA ของเราจึงทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามาสก์นี้พอเรามาสก์แล้วเนี่ยรู้สึกเลยครับว่าเซรั่มที่ให้ไปเยอะมากฮะสารสกัดเซรั่มนี้นะครับมากกว่า 10 ชนิด รวมตัวอยู่ในมาสก์แผ่นหนึ่งเขาจะทำหน้าที่ 1 สลายฝ้า 2 ใครที่มีสิวอักเสบบอกเลยว่าคุณมาสก์ปุ๊บสิวคุณยุบลดการอักเสบปั๊บและช่วยในเรื่องการยกกระชับ 3 in 1 ครับในมาสก์แผ่นเดียวนะฮะยังไม่พอครับในมาสก์กล่องนี้หรือว่าในมาสก์แผ่นนี้ครับเขามี growth factor growth factor ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ไปยับยั้งเม็ดสีผิวครับทำให้การผลิตเม็ดสีผิวหรือว่าเมลานินนั้นผลิตน้อยลงและผลิตเป็นปกติ จึงทำให้หน้าของเรานั้นสลายฝ้าได้อย่างรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ครับ growth hormone ยังช่วยในเรื่องของการทำให้สิวอักเสบของเรานั้นลดลงด้วยครับ นี่คือความสำคัญของ growth hormone ครับสิ่งสำคัญที่อยู่ใน growth hormone นี้ครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวโค้ชปันเอกบอกเลยว่าเขาเก่งมากครับ เพราะเขามีหน้าที่ไปเติมเต็มหลุมสิว ด้วยการสร้างคอลลาเจนใหม่ครับ เพื่อให้เหมือนเติมเนื้อที่มันหายไปจากการเป็นสิวอะให้เนื้อของเรากลับมาสม่ำเสมอเรียบเนียนนั่นเองครับ นี่คือคุณสมบัติของมาสต้องกรี๊ดบอกเลยว่าเพียงแค่แผ่นเดียว คุณกรี๊ดแบบว้าวที่สุดเลยบอกเลยนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับสำหรับใครที่ใจเร็วต้องการหายฝ้าเร็ว และมีสิวอักเสบด้วย หรือว่าต้องการให้หน้ายกกระชับมาสก์นี้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนใจเร็วอย่างคุณนะจ๊ะสาวๆ บอกเลยว่าทั้งหมดที่โค้ชเป็นเอกเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ อยู่ในชื่อชุดที่ว่า Booster Bright Box Set ครับ คุณลองเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับคนที่แชร์คลิปนี้ดูนะครับ สิ่งสำคัญคืออย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อครับ คุยกับคนที่แชร์คลิปนี้ให้รู้เรื่องก่อน และให้มั่นใจก่อนว่าเขาคือคนที่คุณอยากจะให้เข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูแลรักษา และให้คำปรึกษาหน้าของคุณ อีกสิ่งหนึ่งครับ 22 ปี LACHULE ของเราครับ ถ้าคุณใช้เซตนี้แล้วภายใน 1 เดือนรู้สึกไม่พอใจอะไรเลย คุยกับผมได้ฮะ หรือว่าคุยกับคนที่แชร์คลิปนี้ได้ครับ เขารับผิดชอบครับในการคืนเงินให้กับคุณ 100%ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าผู้หญิงทุกๆคนที่ฟังคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าเพื่อนของเราเป็นแชร์คลิปนี้ให้กับเขาครับ อย่าเพิ่งให้เขาซื้อนะ ให้เขาพูดคุยกับเราให้รู้เรื่องก่อน และถ้าเขารู้เรื่องแล้วค่อยมารักษาฝ้าแล้วให้เราดูแลหน้าของเขาต่อไปกันละกันครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย